มาดูในการทดลองตอนที่สองกันครับ ตอนที่สองจะเกี่ยวกับกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันนะครับ ซึ่งเราจะศึกษาเรื่องของ พลศาสตร์หรือ Dynamics ของการเคลื่อนที่อันนี้ครับ เราเห็นว่าก็ยังมีเครื่องร่อนอยู่นะครับ มีโฟโตเกตอยู่นะครับ แต่เหมือนเครื่องร่อนนี้จะคล้องกับเชือกบางอย่างนะครับ ซึ่งเชือกนี้ก็จะมีมวล มวลถ่วงอยู่ เพราะฉะนั้นระบบนี้จะเป็นระบบที่มีมวลสองมวลเข้ามามี interaction กัน หรือมีอันตรกิริยาต่อกันนะครับ มาดูบทนำของตอนที่สองกันครับ เราพิจารณาการเคลื่อนที่ของวัตถุอันนี้นะครับ ถ้าเรามองว่า รถของเราเนี่ยนะครับคือ เอ็ม หนึ่ง นะครับ แล้ววัวของเราคือ เอ็ม สอง นะครับ ในนี้วัวสามารถออกแรงเพื่อลากรถ ใช่ไหมครับ แล้วการที่รถมันเชื่อมติดกับวัวด้วยเชือกเนี่ยครับ เราก็รู้ว่าที่เชือกมีแรงตึงเชือกอยู่นะครับ รถคันนี้อาจจะพังอยู่ อาจจะเสียอยู่นะครับ ก็จอดเอาไว้อยู่ นะ ซึ่งวัวก็ทำการ ลากรถอันนี้ไปครับ ซึ่งรถจะเคลื่อนที่ออกไปด้วยความเร่งได้ แรงต้องคือแรงลัพธ์ที่วัวทำการกระทำในการลากรถตัวนี้นะครับ ซึ่ง ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ ซึ่งถ้าวัวทำการลากไปเรื่อยๆครับ ลากไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเผลอตกหน้าผา จะมีลักษณะคล้ายๆกับการทดลองที่เราจะทำการทดลองกันครับ ซึ่ง พื้นในที่นี้นะครับ เราเห็นว่ามันเป็นพื้นหิมะใช่ไหมครับ ที่ไม่มีความฝืด นะครับ แล้ววัวเผอิญตกเขาพอดีครับ คราวนี้วัวไม่ได้ออกแรงแล้วครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงเนี่ยเกิดขึ้นจากน้ำหนักของวัวครับ เอ็ม สอง จี นี่ น้ำหนักของวัวเป็นตัวดึงให้รถตัวนี้เคลื่อนที่ไปด้วยความเร่ง A ครับ ทั้งระบบนี้เคลื่อนที่ไปด้วยความเร่ง A ในที่นี้ถือว่ารอกตัวนี้นะครับ ขอให้ไม่มีความฝืดนะครับ และพื้นก็ไม่มีความเสียดทานด้วย เพราะฉะนั้นลักษณะนี้เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ แล้วการทดลองของเราก็จะคล้ายๆกับการ ภาพจำลองอันนี้เลย นะครับ คราวนี้รถก็จะมีความเร่งด้วยความเร่ง A ครับ ซึ่งมีความสัมพันธ์จากมวลของวัวนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่วัวตกหน้าผา มีน้ำหนัก เอ็ม สอง จี ซึ่ง เอ็ม สอง คือน้ำหนักของมวลใช่ไหมครับ ลากมันลงมาเนี่ย ก็จะทำให้ไอ้แรงลัพธ์ที่กระทำกับรถ เอ็ม หนึ่ง เอ เนี่ยนะครับ เราก็สามารถหาความสัมพันธ์ ของ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ในเคสนี้ได้ เราลองมาวาด free body diagram กันนะครับ ซึ่งสมมุติถ้าเราจะแก้ปัญหาในเรื่องของ นิวตันใช่ไหมครับ กฎนิวตันในระบบเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะวาด free body diagram เพื่อให้ง่ายต่อการพิจารณานะครับ เราจะเห็นว่ามันมีทั้งระบบของรถนะครับ ถ้าเรามองแค่รถตัวนี้เราเห็นว่ามีแรงตึงเชือกดึงออกจากรถ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ free body diagram ที่หนึ่งของรถครับ ก็จะมีแรงตึงเชือกที่เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง เอ ทั้งระบบนี้เคลื่อนที่ด้วยความเร่ง A หมดเลยนะครับ พอ free body diagram อันที่สองครับเราจะมามองที่วัว นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนของที่วัวเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็มีมวล เอ็ม สอง จี ของวัวดึงลงมามีความเร่ง A ใช่ไหมครับมีแรงตึงเชือก T ดึงกลับ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือลักษณะของความสัมพันธ์ของ free body diagram อันที่สองครับ เมื่อเรา free body diagram ที่หนึ่งกับที่สองมาพิจารณาร่วมกันนะครับเราจะได้สมการความสัมพันธ์อันสุดท้ายลงมาครับเมื่อเราจัดรูปปั๊บเราเห็นความสัมพันธ์ของ A กับ G ครับของระบบมวลที่มีทั้งมวล เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง ครับ ซึ่งจากความสัมพันธ์อันนี้นะครับที่ต้องพิสูจน์ให้ดูนิดนึงเพราะจะให้เชื่อมโยงจากสิ่งที่เราเรียนรู้ไป part ที่แล้วของ part ของพลศาสตร์นะครับ หรือ kinematics ใช่ไหมจากสมการที่สี่นะครับ v square เท่ากับ u square บวก สอง a delta x เนี่ยจากสี่สมการหลักใช่ไหม เพราะเรารู้ความสัมพันธ์ของเมื่อกี้ครับเราบอกว่าให้ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ถือเป็นมวลรวมแล้วกัน นะจากเทอมเมื่อกี้นะครับเราได้ เอ็ม สอง จี หารด้วย เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ตัวนี้ใช่ไหมครับเราถือว่าอันเนี้ยให้เป็นมวลรวมแล้วกันเพราะว่าทั้งระบบตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะไม่มีมวลอื่นภายนอกมาเพิ่มเติมละจะให้มองเป็นการ ที่เป็นมวล ทั้งระบบเลย นะครับเพราะฉะนั้นเราได้ความสัมพันธ์ของ A ตัวนี้เอา A เข้าไปแทนนะครับ เพราะว่าในการทดลองนี้นะครับเราจะใช้ความสัมพันธ์ของมวลถ่วง กับมวลทั้งระบบนะครับว่าถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปลักษณะของ ความเร็วปลายจะเป็นอย่างไรซึ่งก็จะสัมพันธ์กับความเร่งที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราแทนค่าเทอมนี้เข้าไปนะครับเราจะได้รูปร่างหน้าตาสมการอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องตกใจ มีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าความสัมพันธ์ของมันนะครับเราสามารถนำมาเปรียบเทียบได้ครับ เพราะว่าก็มีลักษณะคล้ายๆกับเชิงเส้นนะครับ อันนี้คือ slope นะครับนี่คือ x ไหมนี่คือหน้าตาของสมการเชิงเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถหาความสัมพันธ์ของ v square กับมวล เอ็ม สอง ที่มันเปลี่ยนไปจากการทดลองนี้ได้ครับผม ซึ่งในที่นี้เราอาจจะ fix ตำแหน่งว่าไอ้ delta x ตัวนี้นะครับให้มันคงที่เนาะ มวลรวมคงที่นะครับแล้ว u ตัวนี้นะครับถ้าเราปล่อยจากหยุดนิ่งก็จะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ของ slope ส่วนนี้ครับเราสามารถหาความสัมพันธ์ของ v square กับ เอ็ม สอง ครับ ที่เราทำการ vary ออกไปแล้วความชันเนี่ยนะครับ มันคือ ก้อนข้างหน้านี้ครับทั้งก้อนเลย นี่คือความชัน หรือ slope เนาะ ซึ่งความชันในส่วนนี้นะครับที่มีค่าเท่ากับ สอง จี delta x ส่วน m คือมวลรวมเนี่ยนะครับเราสามารถแปลงมาเพื่อหาค่า g จากการทดลองได้ครับ แล้วทดลองนี้เสร็จปั๊บเราสามารถเอาค่า g ที่เราได้มาไปเทียบกับ เก้าจุดแปดหนึ่ง ดูครับว่าเราได้ค่าใกล้เคียงมากน้อยแค่ไหนกัน นะครับมาดูใน part ของการทดลองกันครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองก็ยังใช้ตัว Air Track เหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้เราไม่ได้วางเพื่อทำมุมแล้วนะเราวางให้มันอยู่ในแนวราบครับ แล้วก็ยังมีเครื่องร่อนอยู่นะครับแต่เครื่องร่อนในที่นี้จะมีมวลถ่วงด้วยนะเดี๋ยวจะให้ดูภาพของมวลถ่วงอีกทีนะครับ แล้วก็มีส่วนของมวล เอ็ม สอง นะครับอันนี้คล้ายๆกับรถใช่ไหมครับอันนี้คล้ายๆกับวัวกระทิงหรือวัวเมื่อกี้นะครับ ซึ่งมวลรวมพร้อมตะขอเนี่ยครับและมีมวลถ่วงอันนี้คือหน้าตาคล้ายๆกับมวลถ่วงที่เอามาถ่วงไว้ใช่ไหมครับเราจะมีการโยกมวลไปมานะครับแต่มวลรวมในที่นี้ ที่พร้อมตะขอเนี่ยนะครับเราเรียกเราจะเรียกว่ามวล เอ็ม สอง ครับ ซึ่งเครื่องร่อนนี้ก็ยังคง คล้อง นะครับ ผ่านรอกนะครับแล้วก็มายึดกับมวล เอ็ม สอง ซึ่งก็จะผ่าน photo gauge เนี่ยนะครับ photo gauge ก็จะเป็นตัวในการอ่าน หาความเร็วปลายที่ไอ้วัสดุเครื่องร่อนตัวนี้นะครับเคลื่อนที่มา สิ่งที่อ่านได้คือเวลาใช่ไหมครับพอเวลาแล้วถ้าเรารู้ดีนะครับเราก็สามารถหา v ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของ setup ของการทดลองครับเราเห็นว่าเรามีรางใช่ไหมครับที่พื้นไม่มีแรงเสียดทานนะครับเพราะเราเปิดลมเข้าไปนะครับเครื่องร่อนนี้นะครับเรา fix ระยะ เริ่มต้นนะครับเห็นไหมครับการทดลองก่อนหน้านี้เราเปลี่ยนแปลงระยะของการกระจัดนี้นะครับแต่การทดลองนี้เรา fix เอาไว้ครับอยู่ที่ตำแหน่งห้าสิบเซน จากจุดที่เริ่มปล่อยนะครับอันนี้อาจจะอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร นะครับที่สาเหตุที่ต้องขยับมานิดนึงเพราะว่า ขึ้นอยู่กับระยะของเชือกนะครับเชือกตรงนี้จะต้องตึงตึงพอดีนะครับไม่หย่อนนะครับ พอเชือกตึงปั๊บแรงตึงเชือกก็จะคงที่นะครับซึ่งแรงตึงเชือกมาจากไหนมาจากมวล เอ็ม สอง จี ตัวนี้นะครับ ที่ดึงมันลงมา เพราะฉะนั้นวัตถุอันนี้ก็จะเคลื่อนที่นะครับ ด้วยอิทธิพลของ เอ็ม สอง จี ตัวนี้ เห็นไหมนะครับเราสามารถ record เวลาครับ ที่มันเคลื่อนที่ผ่านแล้วก็สามารถเอามาหาความเร็วปลายได้ เนาะเพราะฉะนั้น จาก part นี้นะครับอันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะเครื่องร่อนนะครับถ้าเป็นเครื่องร่อนเฉยๆไม่มีมวลถ่วงเราจะเรียก เอ็ม หนึ่ง แดช นะครับ เอ็ม สอง แดช ก็เป็นกรณีที่ไม่มีมวลถ่วงใช่ไหมแต่ถ้าเอาไอตัวมวลถ่วงเข้ามาเติมด้วยนะครับ เราก็จะเรียกมันว่า เอ็ม หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูในส่วนของการทดลองกันนะครับ คราวนี้ การทดลองเนี่ยนะครับจะแบ่งเป็นหกตอนครับ ในการทดลองนี้สาเหตุคือทำไมถึงต้องแบ่งเป็นหกตอนรู้ไหมผมจะใช้สัญลักษณ์เป็น โน หนึ่ง โน สอง ไปถึง number หกเลยนะครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยนะครับ มีมวลถ่วง นะครับถูกเอามาใส่ให้ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ซึ่ง เราจะค่อยๆทำการย้ายมวลถ่วงนะครับออกไปเรื่อยๆนะครับจาก เอ็ม หนึ่ง ไปที่ เอ็ม สอง เนาะและการย้ายไปเรื่อยๆนะครับมันคือการเปลี่ยนการทดลองแต่ละช่วงไปครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูในส่วนของตอนที่หนึ่งก่อนนะครับคือโนหนึ่งก่อน นะว่าลักษณะของการทดลองจะเป็นอย่างไรเบื้องต้นนะครับเซตชิ้นมีน้ำหนักสิบกรัมครับไม่ใช่ร้อยกรัมนะพูดผิดครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดสิบชิ้นนะครับถูกใส่เข้าไปในเครื่องร่อนครับในการทดลองครั้งแรกโนหนึ่งตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นโนหนึ่งถูกใส่เข้าไปทั้งหมดนะครับเพิ่มเข้าไปร้อยกรัม แล้วเราก็ทำการทดลองครับ พอเป็นการทดลองครั้งที่สองนะครับหรือ number สอง number two หรือ no two เนี่ยนะครับเราทำการย้ายมวลครับ มายี่สิบกรัม นะครับจากไอตัวที่อยู่เครื่องร่อนเมื่อกี้ตรงนี้มีร้อยกรัมใช่ไหมครับย้ายมวลมายี่สิบกรัมครับเพราะฉะนั้นก็เหลือมวลถ่วงในนี้อยู่แค่แปดสิบกรัม แล้วก็ทำการปล่อยจับเวลาหาค่าความเร็วปลายครับ แล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับการทดลองที่สามถึงการทดลองที่ห้าเห็นไหมครับพอการทดลองที่สามก็ย้ายออกมาเมื่อกี้ตอนแรกเราย้ายมายี่สิบใช่ไหมครับการทดลองที่สามก็ย้ายมาสี่สิบกรัมเพราะฉะนั้นในการทดลองที่ห้าก็จะเหลือทั้งหมดยี่สิบกรัมเพราะฉะนั้นอันนี้มวลรวมที่เรามาเพิ่มเนี่ยก็คือแปดสิบกรัมนะครับในที่นี้คือ เอ็ม สอง แดช บวกแปดสิบกรัมนะครับ เอ็ม สอง แดช คือมวลของตัวตะขอเฉยๆนะครับ เพราะใน part นี้เสร็จแล้วครับ เราก็ทำการทดลองเหมือนเดิมครับ จนมาถึงตอนที่หกที่เราย้ายมวลถ่วงทั้งหมดครับ ทั้งร้อยกรัม มาอยู่ที่ตะขอ นะครับแล้วก็ทำการปล่อยเพื่อจับเวลาครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นี่คือใน part ของ schematic การทดลองที่ทำให้เห็นนะครับเดี๋ยวมาดูในภาพแอนิเมชันกัน เราเห็นว่าการทดลองในตอนที่หนึ่งเนี่ยนะครับโนหนึ่งของเราเนี่ยคือมวลถ่วงร้อยกรัมเนี่ยนะครับ หรือว่าสิบกรัมสิบชิ้นใช่ไหม นะครับถูกใส่เข้าไปที่ตัว glider ครับโดยที่ไอ้ตะขอของเราเนี่ยไม่มีมวลถ่วงอยู่เลยนะครับเราก็จะเห็นว่าพอเริ่มปล่อยครับ อันนี้ก็จะเคลื่อนที่ช้าๆเชือกอาจจะหย่อนนิดนึงในช่วงแรกนะครับเพราะว่ามวลถ่วงไม่มีน้ำหนักมากนะครับแต่ก็ยังมีแรงตึงเชือกพอที่จะทำให้เครื่องร่อนไหลไปนะครับจะเห็นว่าค่อนข้างช้านะครับระยะห่างมาห้าสิบเซนนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นพอเราเริ่มปล่อยเรา reset ก่อนนะครับ เลือกโหมดที่ถูกต้อง reset ทำการปล่อยก็จะค่อยๆเคลื่อนที่ออกมานะครับ พอเราทำการปล่อยปุ๊บเคลื่อนที่มาแล้วปั๊บ เราจะเห็นว่าพอ photogate เริ่มตัดนะครับ เวลาเดินนะครับ แล้วก็หยุดเมื่อมันผ่านไป พอเป็นการทดลอง number สองนะครับ หรือว่าตอนที่สองเนี่ย เราย้ายมวลถ่วงมาใช่ไหมครับ ยี่สิบ กรัมนะครับ สองชิ้นใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ แปด ชิ้นนะครับ ก็คือ แปดสิบ กรัมกับมวลของเครื่องร่อนนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันเคลื่อนที่เร็วขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้ เอ็ม สอง จี เราเพิ่มขึ้นแล้ว ในลักษณะนี้ครับ เพราะฉะนั้นค่า T ที่เราได้มา เราก็สามารถหาค่า V ได้ เพราะว่าเรารู้ว่าไอ้เครื่องร่อนตัวนี้ระยะ D มันคือเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นทำการทดลองแบบนี้ไปทั้ง หก ตอนเลยนะครับ เราจะได้ความสัมพันธ์ของ เอ็ม สอง นะครับ กับ V กำลังสองครับ เพราะฉะนั้นพล็อตความสัมพันธ์ของ V กำลังสองกับ เอ็ม สอง ดูนะครับ ดูว่าไอ้ความสัมพันธ์ของเราเป็นเชิงเส้นไหมนะครับ ถ้าเราปล่อยจากหยุดนิ่งนะครับ U กำลังสองของเราจะเป็นศูนย์ก็จะมาตัดที่แกนนะครับ เพราะฉะนั้นความชันในส่วนนี้นะครับก็คือ สอง จี delta x ส่วน m นะ delta x เราก็ fix ไว้แล้วใช่ไหมครับที่ ห้าสิบ เซนติเมตรใช่ไหม m ก็คือค่ามวลรวมนะครับ มวลทั้งระบบไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาแบบนี้แล้วเราสามารถหาค่า g ได้ครับ